พีเวอร์พีวีเลย นี่ ปลูกผักไว้กินในครัวเรือน ผักกำลังงามค่ะ อัปเดตผักมาให้เบิ่ง ใบกำลังใหญ่ ผักปลอดสารพิษปลูกไว้กินในครัวเรือน ผักกำลังงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพาะมะเขือเทศเอาไว้ปลูก มะเขือเทศน้อย เอาไว้ปลูก สิลองปลูกลงกระถางลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็นี่ก็สิเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ออกจากกระถางน้อย กับสิลงดินนำ เบิ่งว่ามันสิงามส่ำใด ก็เลยอัปเดตมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กำลังงามเลย สวัสดีค่ะ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี